เสร็จเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ครับ เอาบ่ถ่าพ่อบ่ พ่อทำให้กินอ๋อ
รอพ่อ
รอพ่อก่อนโอ้
สวัสดีค่ะพี่น้อง
To
มื้อนี้มาทำความสะอาดออฟฟิศเสร็จเรียบร้อยแล้ว
Manuální,
มื้อนี้
šlápneš,
ร้านอาหารที่อยู่ใกล้ๆกับออฟฟิศของ
se brzdí s
พ่อไอด้าพ่อน้องไอด้าเนาะพี่น้องเพิ่นมีจัดโปรพิเศษสำหรับลูกค้าประจำของเพิ่นมื้อนี้เพิ่นมีหมูหันแล้วก็มีดนตรีมาเล่นเพิ่นก็เลยเชิญให้พ่อไอด้าเอาไอ้ robot หมาไปโชว์นำพี่น้อง ตัวท็อปของบริษัทโฟอิทของน้องพ่อไอด้าเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เลยสิเอาไปโชว์ให้ลูกค้าร้านอาหารประจำเพิ่นเบิ่งนำน้องไอดาก็อยากเฮ็ดว่าซั่นพี่น้อง ก่อนอื่นแม่ดาก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยจ้า ที่ให้แม่ดามาตลอดขอบคุณจากใจด้วยจ้า
เปิดประตู เปิดประตูให้เขาออกไปเหรอ อุ้ยไปแล้ว เอาดีๆนะพ่อกับลูก
ใส่เสื้อผ้า
เดี๋ยวเราพ่อใส่เสื้อผ้าหน่อยเอาสิเอาสิลองสิ ลองให้เดินไปนิดหน่อยสิไอ้ดาก็ทำเป็นไม่ใช่เหรอ ลองลองเออนั่นไงนะเอ้ยนั่นไงนั่นไง
ไม่ได้
เดินไปเดินไปให้เขาเดินหน้า
แต่ว่าต้องระวัง
เออก็ต้องระวังนั่นแหละนั่นน่ะเดินไปแล้วไปไอ้ด้าก็เดินตามเขาไปสิเออเราพ่อด้วย เอากุญแจมาหรือยังอ๋อไป ไปเลยค่ะ
เรา
โอ้ย
Stand.
ระวังตกบันได เปิดประตูให้เขาออกไปแล้ว พ่อเอาดีๆนะพ่อ ไป โอ้ยโอ้ยไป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 เลยค่ะ เดี๋ยวแม่ทำอันนี้ให้ ไปเลยค่ะ ไปเลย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  มันได้ไหม ต้องเลี้ยวไปตรงนู้นดีกว่าไหม ตรงที่ไม่มีคนเยอะอ่ะเลี้ยวตรงที่ไม่มีคนเยอะดีกว่าพ่อ ไปทางนี้ดีกว่ามั้ง คนเยอะเกิน <laughs> คุณเดินไปทางนู้นดิ รถมารถมาระวังรถระวังรถบอกเขาอุ้ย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 
Umí něco.
Umí něco, tak třeba.
อาหอย ว้า
น้ำหูเลย
Ja. <laughs>
เสร็จเรียบร้อยจากทำความสะอาดออฟฟิศแล้วก็ ไปโชว์รอยบอร์ดอยู่หม่องเงินร้านอาหารเนาะพี่น้องเนาะ งานชินโบแดงของปี 2568 เนาะพี่น้องเนาะของบริษัท ของน้องพลอยดา วันนี้ก็สิพาน้องไอดาไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดพี่น้องเอ้ยมักคักเมนูเป็ดนี่พ่อกับลูก มักเบิดครอบครัวแหละพี่น้อง ก็ไปกินร้านประจำพี่น้องร้านสปานั่นแหละพี่น้องร้านสปาเวียดนาม เพิ่นเฮ็ดแซ่บแซ่บเด้พี่น้อง
Už cítím to pachnu.
ว่าอะไร มาแล้ว ได้กลิ่นแล้วใช่ไหม
Pamatuješ, jak jsme tady čekali brutálně dlouho?
มาถึงก็ชิมค่ะ
Domácně.
ชิมพริกดูสิ ชิมพริกหน่อยอีก
ใส่เวลาจะใส่น้ำซุปก็
ใช่ เวลาจะใส่น้ำซุป น้ำซุปมาแล้วนี่ไงมาแล้ว อ่ะ thank you มาแล้วอู้จะกินหมดไหม <laughs> โมโหหิวใช่ไหมเนี่ย อีก โมโหหิวใช่ไหม ร้อนมากๆเลยเป่าดีๆ
Lấy con sắt bún cho ăn luộc thêm một cháu.
ไม่ไหวเหลือแค่นั้นก็ไม่ไหวแล้วใช่ไหม ยิกเป็นยังไงมั่งอิ่มมากเลยเหรอ
มันจะตาย
โอ้อิ่ม
โอ้ย
โอ้ไปวางที่จานเลยลูก วางไว้บนจานก็ได้ โอ้สู่จนวัดเกลี้ยงตับเลยพี่น้องเลย คุณนะยังยกถ้วยสดอีกอยู่
พากันกินอิ่มแล้วก็ไปหาซื้อของพี่น้องเลาะหาซื้อของจนว่าเมื่อยแอแลพี่น้อง <laughs> สองเที่ยวยังบ่ทันได้พออยู่ซื้อข้าวสารซื้อเกลือผงชูรสทุกอย่างแหละพี่น้องแนวอยู่แนวกินเนาะพี่น้องเนาะ เสื้อกลับฮอดบ้านพี่น้องตะเวนใกล้สิตกดินแล้วพุ่นน่ะ ตะเวนใกล้สิตกดินก็ฮอดบ้านพี่น้องเอ้ยค่ำมาก็สิหิวอีกแล้ว ได้เวลาอาหารแลงอีกแล้วพี่น้องสัวมาฮอดยามมื้อแลง
ซิมเบิ่งก่อนนะเอา
พ่อกับลูกก็สิเฮ็ดกับข้าวสู่กันกินอีกแล้วจ้าไปเบิ่งพ่อกับลูกเพิ่นเฮ็ดอิหยังกันพี่น้อง
อร่อยมากเลยเหรอ
Dobrý, jo?
Jo.
โอ้จับไว้สิลูก <laughs> กินคนเดียว ใช่ไหมคะ พ่อไม่กินแป้ง ทีนี้ต้องเอามือบีบแล้วละมั้งล้างมือให้สะอาดหรือยัง
ไปล้างมือ
โอ้ไม่พุงใหญ่แล้วทีนี้ จะผอมแล้ว
Co?
จะผอมแล้ว
Někdy
อาจจะ กิน
Wann kört pom pom.
Máma říká, abych to hnětal rukou.
Jo, tak to hoďte.
Umyl jsem si pro jistotu.
Až to dohněteš, tak mu musíš nechat 3 minuty odpočívat.
No. OK.
Chceš to zahušťovat, nebo to je takhle dobrý? To zelí je cajk, jo?
Jo.
Nechceš ho zahušťovat.
Co zahušťová?
ปั่นในหันที่ลูกกดลง เออ อือหือ อยากกินก็ต้องเฮ็ดเอง แม่นบ่ลูกน้อย
แมน
แม่นครับ เขาเอิ้นอีหยังก่อ
Knedlík.
นี่ สิ
Tak dobrý.
Dumplings.
ดัมปริงอ่าเนาะ
Dej to.
อาหารเย็นพอดีเลยดัมปริงทำเอง พุ่นน่ะ พอละมั้งเนาะ พอแล้ว
ว่าน่ะ
A uhně tam do koule.
Tak dej mu spinkat 3 minuty, teď je 16 a 3 je 19, jo?
ใช่ ให้นอนก่อน
Musíš ho spinkat nechat.
Dobrý, už jsem ho ukutal.
Tak ho zaspívej mu ukolehlavku hezky, přikryj ho.
Ne, to je dobrý.
พักแป้ง
Ať spinká, tak.
ไม่มีอะไรปิดเหรอ ไม่เอาผ้ามาปิดเหรอคะอ๋อไม่ต้องปิดโอเค
ไม่ต้องปิด no, ปิดก็ได้แต่ไม่
ไม่ต้อง
ใส่ที่ไหน
เป็น
วางตรงนี้ก็ได้
Do koučka tamhle, ať tam není zima.
เออ ใกล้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 ๆตัวร้อนหน่อยเออนั่นแหละใกล้ๆพริกแม่แหละ
เออ
<laughs> จะได้เผ็ดดี
ตายเลย
<laughs> จะได้เผ็ดดีไง โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งหอมแม่ด่าแน่เอามาซะเหรอมัดถุงไว้ลืมเอาออกมาข้างนอกพี่น้อง ออกหากแล้วก็บางหัวก็เน่าแล้วพี่น้องแม่ดาสิได้ไปปลูกไว้แต่เก็บใบกินก่อนซ้ำพอกับลูกเพิ่นเฮ็ดแนวอยู่แนวกินมื้อนี้แม่ดาก็สิไปปลูกผัก ปลูกผักไว้พอได้เก็บกินเนาะพี่น้องเนาะเอาเข้ามาไว้ในบ้านเอาซ้ำอากาศร้อนแต่ว่าอากาศก็ยังเย็นอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าก็สิเอามาเลี้ยงไว้ในบ้านซะก่อนพอให้แข็งแรงจั่งสิเอาออกไปต่อสู้กับความหนาว อีกบ่กี่เดือนก็สิอุ่นแล้วล่ะพี่น้องนี่ออกหากเบิดแล้วเน่าก็พองกันพี่น้องเอ้ยนี่แล้วก็สิปลูกกะทิหัวคิงไข่พร้อมพี่น้องหัวคิงไข่แม่ดาก็ออกหากเบิดแล้วแม่ดาก็สิลองปลูกเบิ่งมันสิติดบ่ทุกปีเอามาจากบ้านก็ปลูกติดเด้อล่ะพี่น้องงามงามกอบักใหญ่พร้อมเนี่ยแม่ดาได้บักมาหลายเลยแต่ใบเตยนี่จักสิยั่งหรือบ่ยั่งดอกพี่น้องเนี่ยแม่ดาตัดมาถึงอันใกล้ๆกับหากเลยเด้พี่น้องจักว่าสิเป็นยั่งบ่สิออกหากบ่จากนั้นแม่ดาก็สิเอามาอันพรวนดินเนาะพี่น้องเอาดินเก่าแหละพี่น้องปีเดียวบ่เป็นหยังดอกแม่ดาก็สิเอาอันเปลือกไข่คือเก่าพี่น้องสูตรเดิมสูตรเก่านั่นแหละพี่น้องเอาอันเปลือกไข่มาผสมกับดินแค่นั้นแหละพี่น้องแม่ดาบ่ได้ใส่ปุ๋ยอิหยังดอกใส่แค่นี้ก็งามงามพี่น้องเอ้ยเบิ่งพุ่นน่ะอันนี้สิปลูกหัวชิงไข่พี่น้องหัวชิงไข่สิได้อยู่ดอกมั่งกระถางหนึ่งหรือสองกระถางพุ่นแหล้วพี่น้องปลูกไว้แต่เก็บกินพี่น้องเอ้ยนี่เฮาก็สิพรวนดินให้มันร่วนๆแล้วก็สิเอาน้ำมาหดพี่น้องรดน้ำให้เปียกชุ่มแล้วก็ปลูกลงไปเลยง่ายๆพี่น้องปลูกหอมนี่ง่ายที่สุดบ่พออาทิตย์ก็ขึ้นซึบลึบแล้วพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแม่ดาก็สิมาหดน้ำเนาะพี่น้องเนาะหดน้ำให้ชุ่มๆเลย เราก็สิรดน้ำให้ชุ่มๆ เวลาปลูกแล้วบัดนี้เราก็บ่ต้องได้รดน้ำดูเด้พี่น้องอาทิตย์หนึ่งจั่งรดเทื่อหนึ่งเอาให้ชุ่มไปเลย ตัดมาเรียบร้อยก็มาปลูกเลยจ้าเฮ็ดหลุมไว้เฮ็ดหลุมไว้ถี่ๆได้เลยพี่น้อง มันขึ้นมาสิได้ซุบลึบ งามคักงามแน่เลยพี่น้องนี่ แม่ดาเลือกเอาแต่หัวงามๆมันหัวเน่าๆก็ได้ถิ่มเบิดแล้วพี่น้องเสียดายคักเน่าถิ่มหลายกว่าอีกพี่น้อง แม่ดาก็ปลูกแบบนี้แหละพี่น้องสูตรง่ายๆของแม่ดาแต่ว่าได้กินตลอดเลยเด้พี่น้องเอ้ยเด็ดกิน ขัวใส่ไข่ยามมื้อเช้าให้พ่อกับลูก อาหารเช้าอย่างดีเพิ่นมักคักมักแน่ต้นหอมนี่ เพิ่นบ่ได้ปลูกก็ซื้อเพิ่นกินคือเก่าแหละปลูกกินดีกว่านะพี่น้องเนาะอากาศร้อนก็ใกล้สิมาแล้ว บาดนี้ปลูกหอมเรียบร้อยแล้วพี่น้องบัดนี้แม่ดาก็สิมาปลูกไอ้หัวขิงไข่แม่น้องแม่ดาออกกัน ออกหากงามงามพี่น้องเนี่ยหากขาวจูนพูนเลย เวลาเราแช่น้ำไว้หากมันขึ้นแล้วเราก็มาแกะกาบที่มันเน่าๆออกเนาะพี่น้องเนาะกาบที่ดำๆออกแล้วก็เอามาปลูกเรียบร้อย พี่น้องได้สองกระถางมาเลยพี่น้องเอ้ยคือสิคักดีดอก ถ้าเบิ่งผลงานนำแม่ดาว่าสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ จากนั้นเราก็รดน้ำอีกรอบนึงพี่น้อง รดน้ำอีกรอบนึงชุ่มๆแล้วยามมื้อแลงค่ำๆแม่ดาก็สิยกเข้าไปในบ้านพุ่นแหละพี่น้อง พ่อกับลูกเฮ็ดแนวกินก็สิแล้วไปบู บรรยากาศขนาดบ่ทันได้นั่นเด้พี่น้องอัน ตะเว็นใกล้สิตกดินแล้วกันของก็3 4โมงแลงหนึ่งเด้พี่น้อง4โมง5โมงแลงหนึ่งนี่ของสิมืดแล้ว พู้นพ่อกับลูกพี่น้องคุ้มเช้าๆอยู่บ่ทันได้แล้วอยู่มั้ง <laughs> น้องไอดาก็ท่ากินพี่น้องเพิ่นน่ะ เพิ่นเฮ็ดแป้งของเพิ่นเรียบร้อยแล้วแป้งเพิ่นปั้นไว้แล้วเพิ่นเอาไปพักไว้ เพิ่นก็สิไปต้ม มันฝรั่งบดเพิ่นแหมพี่น้องเพิ่นมักกินมักกิน โอ้ย ใครแน่แต่เพิ่นบ่ยากแม่อั่นพ่อไอดาน่ะเพิ่นมักเฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู่ลูกเพิ่นกินถ้าเป็นวันหยุดน่ะพี่น้องเพิ่น รู้สึกว่าเพิ่นชอบมากเลยล่ะ เขาเรียกอะไรนะ อบขาหมู
Vepře.
เออไม่ใช่ขาหมูอบหมู อ่ะโอเค
Kolik chceš masa? Kam se zase od...
เอาเท่า ไหร่มาบอกพ่อ
To tak víš něco prostě úplně nepravdivýho, tak to stačí.
Dobrý, tak si to vem.
Aspoň cibulky můžu?
No jasně. Šťávičku nebo svorku.
เสร็จเรียบร้อย
Tenhle je vepřo knedlo zela.
เบิ่งนะ เอ้ยหาช้อนมา หาให้พ่อด้วย
เอาช้อนเอานั่นอยู่บนนี้ลูกนี่ในนี้ก็มี
ใส่เอาอันนี้ดีกว่านะ
โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ครับ เอาป้าถาพอบ่ พอทำให้กินอ๋อรอพ่อก่อนโอ้
รอพ่อ
น่ากินมากๆเลย เป่าก่อนลูกเป่าให้มันเย็นมันร้อนมาก
ไปดู
แซ่บบ่
Mhm.
ฝีมือเจ้าของฝีมือตัวเอง ฝีมือพ่อกับลูก
Máme 3 Lejně.
คลิปนี้แม่ด้าก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามและสนับสนุนช่องแม่ด้า Channel ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้า
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do